สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเรา MIMos วันนี้เราก็อยู่กันในเกม SLAMDUNK กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรเอ่ย อยู่ไหนนะ นี่พี่คนนี้ พี่คนนี้ชื่อทาคาซาโงะคาซุมะ พี่คนนี้เน้นอยู่ใต้เป็น เพราะอย่างนั้น อ้าว พี่คนนี้จะสวมพลังของรุ่นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์หัวม่วง มุมุ มุมุอะไรวะ ไปกดเริ่มเกมก่อน เดี๋ยวค่อยไปนึก โอ๊ย ไม่ ต้องเล่นโหมดธรรมดา เพราะไม่มีตัวละคร ตัวละครมันเปิดให้เล่นฟรี มุ มุอะไรวะ มุโรสกิบาระ มุ มุ มุโรสกิบาระ จิ โอ้ย จินั่นมันไอหัวเหลืองพูดปะ ไม่รู้ว่าน่าจะชื่อมุโรสกิบาระเฉยๆ ไหนพี่เขาอยู่ไหนนี่
I use my brain to play
ไปใส่รูให้พี่เขาหน่อย นี่ใช้ เอ้ย พี่เขาต้องอะไรบล็อก เออบล็อกถูกแล้ว โอ้ยเผลอกดโดนปุ่มอัดจอไป เฮ้ย พี่เบิ้ม โอ้โห ใครทำแต้ม โอ้โห ตานี้ใครทำแต้ม อุ้ย เคยอัดคลิปมาคลิปนึงแล้ว คลิปนึงแล้วนะ แต่คือ คืออะไร คือเสียง เสียงเอฟเฟกต์มันดังไปหน่อยแล้วคือพวกเราพูดอ่ะ เราไปฟังแล้วเราพูดเบาเว้ย ตานี้มีแต่คนเบิ่มๆ เฮ้ย เหมือนใน เหมือนในอนิเมะเลยแบบ เออ ตัว ตัวกันแป้นเขาว่ามี มีสามคนตัวเบิ่ม เฮ้ย ไอคนที่สามของทีมฝั่งนู้นเนี่ย เหมือนไอ้นี่มาก เหมือน เหมือนคนในทีมราคุซันที่เป็นนักชูตอ่ะ เป็นห้ามงกุฎไร้พ่ายอ่ะ ชื่ออะไรวะ เจเลโอะปะ เหมือนมาก ต้องมีคลิปได้เล่นแน่นอน เดี๋ยวพี่ทำแต้มเองน้อง พี่เป็นเอสของทีม ว้า เอาไป เอาไป ฟาบ <laughs> เฮ้ย พร้อมยัง เอาไป โอ้ย ไม่เข้า เอ้ย สวย แต่ละคน
I score.
เดี๋ยวกูเอา เอาพี่ เอาพี่คนนี้ชูสามแต้มแม่งเลย โอ้ย ฟาบ rebound ดื้อ
Rebound is mine.
เก่งนี้คือแบบ อะไรวะ แบบ rebound กันเจ๋งจัด
I score.
rebound บล็อก เอ้ย ของพี่ไอ้น้อง เอาไป เอาไปพี่ จังเลย ปัจจ้า
Kainan is very strong.
แต่ละคนจริงๆ ตัวเบิ่มๆกันทั้งนั้นเลย โคตรสุดยอดเลยว่ะ เหมือนเสียงเบาไปป่ะ อาจจะได้ยินแค่เสียงเราก็ได้
Can't believe it.
อาจจะต้องไปเพิ่มเสียงมันนิดนึง แต่มันก็ได้อยู่นะ เพราะเราเป็นคนพูดเสียงเบามั้ง เฮ้ย พี่ ผมกันคนนี้เอง เอ้ย เจได้ออก อ้าว
We definitely cannot lose.
แม่งยิงเข้า ไปพี่โรนซ่า จัดการมันซะพี่โรนซ่า ปะจ้า ไม่เข้า เฮ้ย ไอ้จน เอ้ยโอ้โห แต่ละคน ฟ้าบรบกวนรุนแรงเฮ้ยไม่เข้า ยืนเขงยืนเขง โอ้ยโอ้ยยืนเขงยืนเขงโอ้ยล้ม เอ้ยรบกวนรุนแรงโดด ยืนเขงยืนเขงยืนเขง โอ้ย ข่าวโว้ย มัวแต่ยืนเขง ตำแหน่งยืนที่สมบูรณ์ เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป ว้า rebound ดื้อ
Rebound is mine.
ฟ้าชวาบเข้าไหมไม่เข้า
Did you see that?
ยืนเขงยืนเขง rebound ดื้อ rebound ดื้อเอาไปพี่โรนซ่า
Rebound is mine. Got it!
ทอแฮมเมอร์ตูม
Kainan is the strongest. Kainan is very strong.
ได้โอเคพอใจและได้ใช้ท่าของมูโรสกิบาระแล้ว ทอแฮมเมอร์ตูม rebound ดื้อเอาไปพี่โรนซ่า
Rebound is mine. Got it!
เอาไปดังเลย
Leave it to me.
พี่อาคางิพี่เบิ้มโอ้ทั้งทีมนี่เบิ้มกันทั้งหมดเลย ยกเว้นฉันฉันแขนยาวสุดฉันเป็นมูโรสกิบาระเอ้ยบอลมาเอาบอลมาบอลเป็นของฉัน เอาไปเอา ว้า
Step aside!
เอาไปเอาไป เอาไป
I'll do it!
ดังเลยพี่ อืมเหมือนจะลดเสียงเบาไปเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เอ๊ะหรือเสียงฟังหลุดปะวะไม่น่าใช่นะ โอ้ยเหมือนกระตุกกระตุกเมื่อกี้อ้าว อีกฝ่ายยอมแพ้ขอเช็คหน่อยนะหูฟังไม่หลุด อืม เอ๊ะอาจจะต้องไปปรับเสียง เฮ้ยได้ เอ็ม วี พี โว้ยโอ้โห rebound สี่ steal สาม assist สี่ทำแต้มไปสี่โคตรเจ๋งแต่ฝั่งเขายอมแพ้ก่อน ขออนุญาตปรับเสียงนิดนึง อ่าตั้งค่าเสียง สักสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ยต้องไปไปเออสวย ไปงั้นเราไปเล่นกันเลย สิบห้าหรือยี่สิบดียี่สิบดีกว่า โอเคคือปรับกันในคลิปนี้เลยไม่ตัดด้วยขี้เกียจ ข้ามได้นะทุกคน อ่ะมายี่สิบน่าจะพอได้ยินเสียงอะไรบ้างอยู่ ไปเริ่มต่อ อย่าให้ฝ่ายอีกข้ามไม่ยอมแพ้ ถ้าเขายอมแพ้เร็วอาจจะมีเกมที่สามก็ได้นะ เพราะคลิปส่วนใหญ่อยากประมาณสิบขึ้น แต่ห้องหานานจังเลย เดี๋ยวจริงๆอ่ะอัดไว้แล้วสองคลิปเว้ยมีคลิปของปฏิหารอีกคนหนึ่งอยู่แต่คือเนื่องจากเออคลิปคลิปของมูราสกิบาระอันเนี้ยมันเสียงเสียงมันดังเกินก็เลยอาจจะคิดว่าเสียงอีกคลิปหนึ่งอ่ะมันน่าจะดังแน่ๆก็เลยต้องอัดใหม่สองคลิปเลย รอลุ้นนะว่าอีกคลิปหนึ่งจะเป็นปฏิหารใครปฏิหารคนใดมา
I use my brain to play basketball.
ไป เฮ้ยทำไมรูนหายอ๋อมันเป็นตัวเช่าเนาะรูนรูนอาจจะไม่ใช้ได้ไม่ตลอด คิโยตะโนบุนากะ เหมือนคลิปก่อนก็เจออีตัวนี้เหมือนกัน คลิปก่อนเท่ากับ เท่ากับคลิปที่เคยอัดไป พี่คนนี้ดูเจ๋งมากเลยเล่นเล่นไปห้าเกมชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่เจเลโอมาอยู่ทีมเรา เหนื่อย อยากใช้ท่า Thor Hammer อีกครั้ง ฝั่งนู้นอุ้ยฝั่งนู้นทีม ทีมสีฟ้าหมดเลยอ่ะ เป็นคนมาจากทีมเดียวกัน ในเกมเนี้ยถ้าอีกฝ่ายมาจากทีมเดียวกันมันจะบวก buff ด้วย เราแต่แต่จำไม่ได้ชื่อทีมสีฟ้ามันชื่อทีมว่าอะไรอ่ะ ลืมเปิดเสียงเปล่าไม่ได้เปิดใครได้ เออ แขนพี่ยาวนะน้องเหมือนในอนิเมะพี่ต้องได้บอลว้าจ้าอีพี่บอกแล้วพี่ต้องได้บอลเหมือนในอนิเมะว้าจ้าเข้าไหมไม่เข้า ชิปหายเข้าอีกรอบไปน้อง
Kainan is very strong.
พี่เนี่ยแหละตัวทำแต้มหลักของทีมนี้ พี่ไม่อยากจะโมเอามา เอามา เอามา พี่เป็นสาย steal ไอ้น้อง เอาไป เอาไปคิโยตากะ
Nice pass.
เจเลโอ rebound ดื้อเอาไม่ใช่ rebound เลยมาเดินเดินหยิบโง่ๆเฮ้ยเข้าเว้ยเจ๋งจัง
I scored!
เอาบอลมาเอาบอลมา เฮ้ย พี่เบิ้ม rebound ดื้อเอาไปเจเลโอ
The rebound is mine. Nice pass.
โอ้ย rebound ดื้อโอ้ยพี่เบิ้มแต่ดีแล้วที่อัดใหม่เจอคอนเทนต์จัด
The rebound is mine.
แบบ ตัวใหญ่สามคนออกจากเส้นก่อนดิโว้ย
We definitely cannot lose.
สถานการณ์เหมือนเหมือนในคลิปที่คลิปที่เคยอัดไปเลย คนเล่นไม่ไม่ยอมออกจากเส้น rebound ดื้อโอ้ย rebound ไม่ได้ ยืนเขงยืนเขงอ่ะ
I want to put all of them in.
ลูกเข้าเฉยเอาไป โอ้ยสวย rebound rebound ดื้อเอาไปเอาไปอีกรอบ
The rebound is mine. Nice pass.
โอ้ยยืนเขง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  rebound เดี๋ยวโอ้ยโดนผลักไอ้เบิ้มคนนี้นี่แม่ง
I want to put all of them in.
ทำร้ายร่างกายและจิตใจโดนฟ้องแน่ เอามาเลยน้องเดี๋ยวพี่ทำแต้มโชว์เอาไปพี่ลดพี่ต้องลดอีโก้หน่อยฮะอุ้ยพอดีไม่ใช่สายที่มั่นใจพี่ทำแต้มเองไอ้น้องไม่เข้าไอ้ชิบหายเฮ้อขนาดขนาดเจเลโอโดนรบกวนยังยูดชังชูดเข้าชั้นที่ไม่โดนรบกวนอะไรแต่ชูดไม่เข้าโอ้ยสวยสวยสวยพี่พี่พี่เก็บเองพี่เป็นนักเก็บ
Nice pass.
เออสวยจัดพี่โยตะ
I scored!
เสียงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีเลยพอได้ยินบ้าง พี่ขอยืนเข่งเอา rebound ดือโอ้ยยืนเข่ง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 โอ้ยเข้าได้ไงวะนะไกลอยู่เด้อ เฮ้ยพี่จะได้ ulti แล้วน้องเอาเอาไปเอาไปเอาติไหมพี่น้อง สวยจังอ่ะพี่น่าจะมี ulti แล้วปะ มาแล้ว ulti มาแล้วถึงเวลาเป็น เอ้ยเอาบอลมาเอาบอลมาโอ้ โอ้ยลูกสามแต้มโอ้ my god เจริโอของแท้ เออเอาอีกฝ่ายยอมแพ้ ยังไม่ได้ใช้ท่าโดนเบอร์เลย เพิ่งสิบนาทีครึ่งเดี๋ยวอาจจะมีตัดอีกว่าเอออาจจะมีตัด ไปอุ้ย เอ็ม วี พี อีกแล้วโอ้โหเล่นอีกเกมเลย เอ็ม วี พี ขนาดนี้ต้องเล่นอีกเกม บอกเลยว่าเทพจัดมุโรสกิบาระของแท้ คลิปที่แล้วที่อัดไปคือแบบเสินเจิ้นมากทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ดีแล้วที่มาอัดคลิปใหม่ใช่ไหมเนี่ย อืมมารับของก่อน อ่า ขอรับของหน่อย เอ้มาแล้วอุ้ยทำไมฝ่ายตรงข้ามดูดุจังโชโฮคุ ลีเรียวนันเหรอเออน่าจะเรียวนันไป พี่ พี่มุโรสกิบาระ
Brain to play basketball.
ซื้อพี่แกมาเล่นเลยดีไหม เออดู เล่นไปหกเกมชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดลุกคาว่าร่างร่างร่างรุ่นปฏิหารยัง ฉันยังเล่นไม่โหดขนาดนี้เลย แต่เสียดายคลิปที่แล้วว่าเล่นเจอลุคลุคาว่าร่างร่างตำนานที่เราเล่นลงคลิปไปคลิปที่แล้วอะ แล้วคือแบบนางเล่นเป็นแบบโหดมาก น่าจะดูคลิปฉันมาโหพูดเลยเล่นโหดจัด ทีมเรามีพระเอกมี ไอตัวชุดสามแต้มได้ ไอ ซาโตรุซึงรุ แล้วก็ตัวที่อยู่ฝั่งเราแล้วก็คิโยทะคิโยทากะ ใช่ปะวะคิโยทากะ ถูกชื่อปะ พี่อะแขนยาวนะไอ้น้องบอลน่ะเป็นของพี่ไอ้น้องที่บอกแล้ว
Nice assist! Nice pass!
สวยจ้าเข้าแน่นอนเอาไว้ไม่เข้า
We'll definitely win! Okay, keep 'em coming.
ยืนเข่งยืนเข่งโอ้
Pass!
เอ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
Okay, keep 'em coming.
ไม่คือเมื่อกี้คือคือจะกดยืนเข่ง ฟ้าบโอ้โหไม่โดน rebound ดีโอ้โห
Rebound King Sakuragi!
ไม่สกูรางิเก่ง rebound กับเราเออ เอาไป
We'll definitely win!
พี่ยืนเข่งไอ้ น้อง
Okay, keep 'em coming.
เอาไป
Pass it! Pass it!
พี่ดังเองไอ้ น้องโอ้โหพี่เป็นมูโรสกิแบบของแท้
Kainan is very strong.
เอ้ยพี่ตึงจัดไอ้น้องโอ้ยพี่ rebound โอ้โหไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ซากุระงิ
Genius Sakuragi! Nice pass!
My true
Ability unleashed!
We'll definitely win!
Okay, keep 'em coming.
ส่งบอลให้พี่ได้นะไอ้น้อง
Pass it! Pass it! Unleash! I am Rebound King Sakuragi!
rebound เก่งจัดเลยโอ้
My genius explodes!
ยืนเข่งยืนเข่งยืนเข่งโอเคคลิปคลิปที่แล้วไม่ไม่เห็นประโยชน์ของการยืนเข่งคลิปนี้เห็นแล้ว
Rebound is mine. Nice pass!
สวยจัดลูกชูสามแต้ม
What's wrong? Thought you were going to hold me to five points.
เฮ้ยโอ้มันต้องออกก่อนเนาะสวยจัดเอื้อพี่โดนบล็อกพี่ขอโทษไอ้น้องพี่ขอโทษพี่ยืนเข่งเอ้ยสวย rebound ดิเดี๋ยวพี่ยืนอยู่ในนี้ให้น้องสวยจัดชูสามแต้มคลิปนี้จบเร็วแน่เลยฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้แน่นอนโอ้โหทีมเราโหดจัดขนาดนี้ยืนเข่ง rebound ดิโอ้โห rebound ไม่ได้เฮ้ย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 เอ้ยเข้าดิเอ้ยพี่ rebound ดิ
Rebound is mine.
เอาไปเอาไปสกุลงิเข้าปะโอ้ยไปตรงข้ามได้ โอ้ยลุดลุดลุดสวยสวยพี่ชูดเองไอ้น้อง
Don't look down on others. Kainan is very strong.
ใครนั้น very strong ทีมกูโหดทีมใครนั้นขออนุญาตเอาโอ้ยฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้แล้วทีมนี้เล่นสามเกมเลยเพราะฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ฉันว่าพี่คนนี้เขาโหดจัดสุดคือได้ใช้ท่า Thor Hammer แค่ครั้งเดียวคือในตาแรกโอ้ my god เสียดายมากงั้นคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไปอ่านอีกคลิปหนึ่งและรุ่นปริหารอีกคนจะเป็นใครกันนะลาก่อน